ณประเทศสารขันแห่งหนึ่ง
มอยปรีตำเอ๊ะใครนะ เอานักข่าวนี่อ๋องแองได้ข่าวว่าเธอคุยกับคุณซี่เหรออ๋อ uncle นะเหรอคุยกันประจำมาเลยจ้าจ้าฉันเข้าใจนะว่าเธออยากให้ประเทศสงบสุข สู้ๆเข้าใจก็ดีแล้วกูไปก่อนละเข้าใจก็เฮียและอีสัตว์ ฮะใครด่ากู อะไรอ่ะ นักข่าววันนี้ดูจังเลย ชิ ฉันไปปกป้องประเทศคุณลุงก่อนดีกว่า
SILENT Hill
อุ๋ง เกิดอะไรขึ้นกับประเทศคุณลุงฉันน่ะไปตัดน้ำตัดไฟบ้านเขาทำไมตัดเน็ตเขาทำไมฉันไม่เข้าใจเลยแล้วปิดประเทศทำไม
แย่แล้วองแองตอนนี้พวกขแมมาเต็มบ้านไปหมดเลย
กูไปก่อนละกูจะไปปิดด่าน
เร็วเข้าองแองเราต้องไปปิดด่าน
อย่านะห้ามเด็ดขาดอย่าปิดด่านเด็ดขาดนะนั่นมันเมืองของลุงฉันนะ uncle ของฉันห้ามเด็ดขาดเลยนะ ฉันจะปกป้องเมืองของ uncle ฉันสุดชีวิต อะไรวะเนี่ยแม่งเงียบไปหมดเลยมันปิดด่านไปได้ยังวะเนี่ย อุ๊ยอะไรเออ ไว้ใครน่ะ มวยปรีตำปรึกมวยปรีตำปรีมวยปรีตำปรัก
อ๋อนั่นมหามิตรของเรา
โอเคค่ะตามมาค่ะมหามิตร ฉันจะปกป้องพวกคุณเอง บังอาจมาด่าลุงของฉัน uncle ของฉันฉันไม่ยอมค่ะอืม เราต้องรักษาความสัมพันธ์ระหว่างเมืองเอาไว้ เพื่อเราจะได้อยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข ไว้ฝันฝันใช่ไหม ไม่ได้ไม่ได้จะมัวแต่ฝันไม่ได้ เราต้องไปปกป้องประเทศ ของ uncle